ที เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง การบริหารงานขนส่งสวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงมาตรฐานบังคับของกรมขนส่งทางบกค่ะ เรามาดูว่ากรมขนส่งทางบกนั้น เขามีบทบัญญัติ สิบ ประการสำหรับผู้ประกอบการการขนส่งด้วยรถบรรทุกนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ห้ามใช้ผู้ขับรถที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถ หรือถูกพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตขับรถนะคะ สอง ห้ามใช้ผู้ขับรถขับรถติดต่อกันนานเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ผู้ขับรถหนึ่งคน ขับรถติดต่อกันได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เว้นแต่ได้พักติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ สาม ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้ขับรถนั้นเสพสุรา ยาเสพติด หรือวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ สี่ ควบคุมดูแลให้ผู้ขับรถนั้นใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด และอย่าลืมขับชิดขอบทางด้านซ้ายด้วยค่ะ ห้า จัดทำประวัติของคนขับรถ และรายงานอุบัติเหตุถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยค่ะ หก ไม่ใช้รถไม่จดทะเบียนเสียภาษี หรือมีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง หรืออุปกรณ์และส่วนควบที่ไม่ถูกต้องค่ะ เจ็ด จัดให้มีป้ายสะท้อนแสงหรือไฟกระพริบสำหรับใช้เมื่อรถนั้นเกิดรถเสียขึ้นค่ะ แปด ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ เก้า หากรถบรรทุกนั้นบรรทุกวัสดุอันตรายต้องติดตั้งระบบ จี พี เอส ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายในบทบัญญัติ สิบ ประการข้อที่ สิบ รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ต้องใช้อุปกรณ์สำหรับยึดตรงตู้คอนเทนเนอร์หรือเรียกว่า twist lock ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ในหัวข้อมาตรฐานบังคับของกรมขนส่งทางบก ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟ โลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ